วาดรูป หมวดผลไม้ เริ่ม อ้าว สิบวินะ หมดเวลา ไป ไป อ้าว หมดเวลา ไป ดูดูดู ดู หมดเวลา อ่ะคนต่อไป ไป อ้าวหมดเวลา ไป
อุ้ย ปากกาหมึกหมดครับจาน
อ่ายุ่งแล้ว เอาหมดเวลา
ครับ
เป
โอ้ย
ตอบ
สับปะรด
เย้
เย้ ถูก
โอ้ยจาน
จะได้จะได้จะได้
เช็คปากกาก่อนนะ